สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินต้องบอกว่าเป็นที่ดินวิวเขานะครับแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเมืองจังหวัดอุทัยต้องบอกว่าดีใจครับได้กลับมาพื้นที่โซนนี้นะฮะ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมอยู่ที่ตำบลยางขาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นี้ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับขนาดของแปลงพื้นที่เนี่ยสิบสองไร่หนึ่งงานท่านผู้ชม ขายในราคาไม่แพงเลยนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีแผนนะครับอยากจะทำโคกหนองนานะครับหรือว่าทำสวนเกษตรผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าแปลงที่ดินนะครับติดทางสาธารณะเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตกว้างนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนนะครับมีบ้านคนอยู่อาศัยมาพร้อมน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้าท่านผู้ชมดูทางสาธารณะสิครับ ทางใหญ่มากนะครับสามคันเบียดนะฮะ สามคันสบายนะครับสวนเลนได้สบายสำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วก็มีขนาดความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตนะครับสำหรับแปลงที่ดินแล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวย
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นไปตามภาพมุมสูง ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันออก ตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตร ก็จะเริ่มจากนี่แหละครับท่านผู้ชมเนี่ยเสาไฟฟ้านะครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่าทางสาธารณะทางด้านหน้านะฮะรถสามารถที่จะสวนเลนได้นะครับสามคันเนี่ยสบายเลยนะครับแต่ถ้าสะดวกสะดวกนี้ก็สองคันได้นะครับซึ่งทางสาธารณะตรงนี้นะครับก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับซึ่งจะอยู่เหนือทางด้านของหน้าแปลงที่ดินของเราไปนะครับออกไปนี่ก็ไปทะลุนะครับอำเภอโกกพระได้สำหรับทางเนี่ยมันเข้าออกได้หลายหลายทางนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ส่วนทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ณในจอขณะนี้นะครับแนวคันเขตของเรานะครับก็จะติดกับต้นไม้ใหญ่ทางด้านนี้นะครับ ตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศเหนือนะครับจะอยู่ที่สองร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราจะมองเห็นนะครับก็จะเห็นเขาพะแวงนะครับก็มีวิวเขาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะสำหรับที่ดินแปลงนี้ซึ่งทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกตลอดแนวความยาวด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ที่เก้าสิบห้าเมตรครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับแนวคันนานะครับลักษณะแนวคันนาที่ผมปักลูกศรอยู่นะครับณณปัจจุบันนี้นะฮะ จะเป็นทางด้านของทิศใต้ซึ่งทางด้านของทิศใต้นะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยเมตรจะเท่าๆกับทิศเหนือนะครับพอลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยทำการรังวัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของเสาหินเสาหลักค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ น้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้านะฮะสามารถที่จะต่อใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเลยแปลงที่ดินของเราไปเนี่ยนะครับก็มีบ้านคนอยู่อาศัยหลายหลังพอสมควรนะฮะจากตรงที่ผมยืนนะครับเวลามองไปรอบๆบริเวณของแปลงที่ดินนะครับก็จะมีบ้านมีบ้านเพื่อนบ้านคนอยู่อาศัยนะครับมีเพื่อนบ้านนะฮะ น้ำประปาไฟฟ้านะครับอย่างที่บอกไปว่าผ่านหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับลงมาจากถนนลาดยางครับท่านผู้ชมก็จะเป็นเส้นสามสองสองศูนย์นะฮะจะเป็นเส้นอุทัยธานีโกกพระนะครับเข้ามาตามทางสาธารณะเนี่ยโดยประมาณสามกิโลเมตรก็ถึงแปลงที่ดินเลยครับ พื้นที่โซนนี้นะครับก็จะขึ้นตรงกับอบต.ยางขาวนะครับซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณแปดกิโลเมตรเท่านั้นครับหรือว่าจะเป็นถนนสายเอเชียนะครับท่านผู้ชม เข้ามานะครับเข้ามาตัวเมืองหรืออะไรเนี่ยมาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรถนนสายเอเชียนี่ก็คงจะเป็นเส้นนู่นแหละครับท่านผู้ชม ที่จะวิ่งวิ่งขึ้นภาคเหนือนะครับอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองจังหวัดชัยนาทเลี้ยวเข้ามาตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดอุทัยธานีกับจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้จะอยู่เขตจังหวัดนครสวรรค์นะครับอยู่ที่อำเภอพยุหคีรีนะฮะ ถ้าเราทำการโอนที่ดินแปลงนี้นะครับเราก็จะไปกันที่สำนักงานที่ดินนะครับพยุหคีรีนะฮะประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับ จากตรงนี้นะครับไปอำเภอโกกพระนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งอำเภอโกกพระนี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับหรือว่าถ้าเราจะเลยนะครับเข้าไปตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรจากบริเวณของแปลงที่ดินนะครับซึ่ง จังหวัดนครสวรรค์นะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความเจริญนะฮะมีมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ ห้างสรรพสินค้าแมคโครบิ๊กซีโลตัสอะไรประมาณนี้นะฮะ ห่างจากกรุงเทพครับท่านผู้ชมประมาณสองร้อยสิบกิโลเมตรเท่านั้น แต่ถ้าเรานะครับถามว่าเราเวลาเราไปซื้อข้าวซื้อของนะครับไปซื้อของใช้เราก็จะกลับไปที่ตัวจังหวัดอุทัยธานีครับจะห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณสิบกิโลเมตรเท่านั้นครับ อย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะ ทำสวนทำเกษตรนะครับทำโคกหนองนานะครับหรือว่าจะปลูกบ้านพักณปัจจุบันเนี่ยสามารถปล่อยให้เช่าได้นะครับถ้าใครจะ ซื้อแล้วนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ทำสวนก็ได้นะครับหรือว่าจะปลูกต้นไม้นะครับเพราะว่าลักษณะของดินนะครับก็จะเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยลักษณะเด่นนี้ก็คงจะเป็น ไม่ต่ำจากถนนนะฮะ ไม่ต่ำจริงๆครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพย้อนกลับไประหว่างนะครับถนนกับแปลงพื้นที่นะฮะ จากที่รถผมจอดนู่นเลยนะครับท่านผู้ชมหน้าแปลงที่ดินจนมาถึงตรงที่ผมยืนนะครับ เพราะว่าหน้าแปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันออกซึ่งตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่หนึ่งร้อยเมตรนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะ ทำการรังวัดนะครับ ทำการรังวัดมาเรียบร้อยแล้วก็ในเรื่องของเสาหินเสาหลักนะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน อ่าอย่างต้นนี้ก็เป็นเสาหินนะครับที่อยู่ทางด้านของหน้าแปลงที่ดิน ผมถือว่าเป็นที่ที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับสามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับหรือว่าทำโคกหนองนาทำสวนเกษตรนะฮะผมก็แนะนำที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับจะมาดูที่ดินแปลงนี้ก็นัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับแล้วก็ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างเอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ